ราชทัณฑ์ที่เราต้องไปเพราะว่าทักษิณชินวัตรได้รับการพักโทษแล้วเราคิดว่าทักษิณผิดเงื่อนไขการพักโทษ ไอ้เงื่อนไขการพักโทษนี่เป็นประเด็นที่สองนะประเด็นแรกที่เราพูดย้ำมาตลอดว่าทักษิณไม่เคยรับโทษคุณจะพักโทษได้อย่างไร ดังนั้นเนี่ยพอไม่เคยรับโทษคุณจะพักโทษมันก็ผิดแล้ว แต่เมื่อได้รับการพักโทษคณะกรรมการพักโทษพิจารณาบอกว่าทักษิณชินวัตรป่วยหนัก แต่เราเห็นวันนี้ว่าทักษิณไม่ได้ป่วยดังนั้น คณะกรรมการพักโทษมีความผิดตามมาตรา 157 วันนี้เราไปตอกย้ำเอาหนังสือไปยื่นอย่างเป็นทางการไว้ก่อนเพื่อบอกว่าเราได้ทักท้วงคุณแล้วนะผมให้เวลาคุณ1 วันเราจะไปปปช.ไปยื่นบอกว่าคณะกรรมการพักโทษ18 อรหันต์ที่มีรายชื่อ ในการพักโทษทักษิณอ้างว่าป่วยหนัก คุณปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ คุณละเว้นหรือจงใจให้เกิดความเสียหายต่อกระบวนการยุติธรรมไทย นี่เป็นความผิดมหันต์เลยไปยื่นต่อและพร้อมกดดันกับปปช.ต่อไปปปช.บอกว่าคดีแรก ที่คปท.เคยไปยื่นคือคดีบอกว่าป่วยทิพย์ นี่เรายื่นไปครั้งหนึ่งคือป่วยทิพย์กรณีป่วยทิพย์คือ22 สิงหาที่ทักษิณย้ายตัวออกมารักษานอกเรือนจำเราบอกว่าคุณป่วยทิพย์ คนที่ทำให้ทักษิณป่วยทิพย์คุณต้องรับโทษเราไปยื่นไว้แล้ว พอวันนี้ไปยื่นขยักที่สองคือว่า คุณพักโทษโดยที่ไม่ได้ดูรายละเอียด ดังนั้นเนี่ยพรุ่งนี้มันจะเป็นขยักที่สอง เป็นสองชั้นอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เป็นภารกิจต่อเนื่องที่ต้องติดตามต่อในขณะเดียวกันวันนี้พี่กิตครับน้องอุ๊งอิ๊งเดินทางไปกัมพูชา
ครับ ครับมีน้องสาวแล้วครับ
<laughs>
<laughs> มีพี่ชายอยู่หลายวัน <laughs> วันนี้มีน้องสาวแล้ว
เดินทางไปกัมพูชาบอกว่าไปคุยเรื่องเศรษฐกิจและการเมืองเป็นความร่วมมือระหว่างพรรคของกัมพูชามีฮุนเซน มีฮุนมาเน็ตซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย เป็นประธานอยู่นะครับทักษิณก็ส่งลูกสาวไปคุยเรื่องว่าจะสร้างความร่วมมือในการ แบ่งปันผลประโยชน์ได้อย่างไรสร้างความร่วมมือในการทำงานร่วมกันได้อย่างไร ทำงานร่วมกันสองประเทศไม่มีอย่างอื่นนอกเหนือจากมึงจะแบ่งก๊าซที่เป็นในพื้นที่ทับซ้อน ซึ่งไทยบอกว่าไม่ใช่พื้นที่ทับซ้อนมันเป็นพื้นที่ของไทย เนี่ยเขาบอกว่าไม่ได้คุยเรื่องรายละเอียดกัน คนมันสนิทกันรักกันชอบกันคุยกันง่ายๆเวลาเข้าใจกันแล้วพอคุยเรื่องผลประโยชน์มันก็คุยง่ายใช่ไหม มันไม่ได้บอกว่าอยู่ดีๆคุณจะคุยเรื่องผลประโยชน์ทุกวัน
ครับ
ก็ไปกินข้าวด้วยกันก่อนนู่นนี่นั่นก่อนพอสนิทชิดเชื้อก็คุยเรื่องผลประโยชน์ง่ายนิดเดียว นี่คือแผนการที่ ทักษิณวางไว้ทักษิณบอกวันนี้ว่า ไอ้พวกที่ด่าทักษิณอยู่ตรงเนี้ยฝั่งเนี้ย
<laughs> ฝั่งไหนฝั่งเชียงใหม่
ต่างคนต่างอยู่ เอาไหม ต่างคนต่างอยู่ไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวกัน นี่ทักษิณบอกนะใครไม่ชอบทักษิณให้ต่างคนต่างอยู่ ผมนี่ก็บอกว่า เอ๊ะ มันจะต่างคนต่างอยู่ได้ยังไง คือหน้าเหลี่ยมๆหน้าเหลี่ยมๆโกงๆด้านๆแบบนี้ปกติก็ไม่ชอบอยู่แล้ว ไอ้ที่ไม่ชอบไม่ใช่ว่าคุณหน้าเหลี่ยมแต่เพราะหน้าคุณมันโกงประเทศ เมื่อคุณโกงประเทศมันต่างคนต่างอยู่ไม่ได้คุณต้องมารับกรรมที่คุณโกงประเทศไปก่อน นะมาต่างคนต่างอยู่ได้อย่างไร มันไม่ใช่เรื่องความขัดแย้งระหว่างบุคคลมันไม่ใช่เรื่องว่าผมเนี่ยทะเลาะกับทักษิณ นักเลงเขาเนี่ยพอรบกันเนี่ยต่างคนต่างอยู่เสืออยู่คนละถ้ำแต่เราน่ะเสือมึงอะหมา
<laughs> ใช่พี่
มันต่างคนต่างอยู่ได้ไงล่ะเสือมันก็ต้องไล่กัดหมาอยู่ดีแหละ